วิทยาศาสตร์เนี่ยทำให้เรารู้มากขึ้น เมื่อก่อนเราเคยเข้าใจว่าสิ่งมีชีวิตนะครับสามารถเกิดขึ้นได้บนดาวเคราะห์ที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมอย่างโลกนะครับหรือในที่อื่นๆก็ต้องมีสภาพแวดล้อมแบบนี้ในขณะที่อีกแนวคิดหนึ่ง ก็นำเสนอว่า หรือเราอาจจะเป็นเศษเสี้ยวของสิ่งมีชีวิต ที่ลอยมากับดาวเคราะห์น้อยในที่ห่างไกล แล้วตกลงมาบนโลกนี้เราอาจจะมาจากดาวดวงอื่น ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็จะตั้งคำถามว่า เราหรือเศษเสี้ยวของสิ่งมีชีวิตเนี่ยต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตเราเนี่ย สามารถเดินทางมาจากดาวดวงอื่นเราสามารถรอดชีวิตอยู่ในอวกาศเดินทางมาจนถึงโลกได้จริงเหรอ เมื่อก่อนเราไม่รู้คำตอบ วันนี้เรารู้คำตอบนั้นแล้วครับ ต้องบอกว่าคำว่าเศษเสี้ยวของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะฮะเรากำลังพูดถึง โมเลกุล ที่มีอะตอมจับคู่กันหลายๆคู่ ซึ่งมีลักษณะเป็นคาร์บอนเบสนะครับ เวลาฟังช่องคุณเอกช่างสงสัยหรือน้องเต้จากปรินซิเปียนะครับเขาจะพูดคำว่าสิ่งมนุษย์เราหรือสิ่งมีชีวิตต่างๆในโลกนี้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นแบบคาร์บอนเบสนะครับนะฮะอันนี้ก็จะทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมเอาไว้นะครับว่า พื้นฐานเนี่ยของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้เนี่ยมันมาจากคำว่าคาร์บอนเบสคาร์บอนเบสเนี่ยมันเริ่มต้นจากโมเลกุลที่มีอะตอมจับคู่กันเยอะๆแล้วมีคุณสมบัติทางคาร์บอนนะครับมันก็เลยเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะครับทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ย มีคนเคยให้แนวคิดไว้ว่าหรือ โลกเนี่ยไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้เอง นะฮะ เราเนี่ยเดินทางมาจากที่อื่นเรามาจากเศษเสี้ยวของอุกกาบาตที่ตกลงมาบนโลกนี่แหละ มันก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะ แล้วไอ้เศษเสี้ยวหรือไอ้สิ่งมีชีวิตหรือไอ้โมเลกุลเล็กๆเหล่านี้เนี่ยมันสามารถอยู่รอดได้ในอวกาศเหรอในสมัยก่อนเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยเรายังมีความรู้ไม่เยอะพอนะครับเราก็ เคยเชื่อกันว่าโมเลกุลที่มีอะตอมมากกว่า2อะตอมนะครับที่มีอะตอมจับคู่กันมากกว่า2อะตอม จะไม่สามารถ ดำรงชีวิตอยู่บนอวกาศได้มันจะต้องโดนรังสีต่างๆแผดเผาทิ้งไปหมดเลย บางคนก็อาจจะตั้งข้อสันนิษฐานนะฮะเป็นการโต้แย้งบอกว่า ไม่สิ รังสีมันแผดเผาไม่ได้เพราะมันอาจจะมาฝังตัวอยู่ในก้อนน้ำแข็งผลึกน้ำแข็งอย่างพวกดาวหงดาวหางใช่ไหมฮะมันก็มาได้ดิเพราะมันมีชั้นบาเรียป้องกันอยู่ นะฮะแต่พอระยะหลังเราก็เริ่มค้นพบครับพอเรามีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มค้นพบโมเลกุลที่มีมากกว่า2อะตอม ที่มันเดินทางมาเกษตรชิ้นส่วนต่างๆบนอวกาศ เราก็เริ่มมีความรู้มากขึ้นว่าเฮ้ย มันมีโมเลกุลที่จับคู่กันมากกว่า2อะตอมได้นะครับและในเร็วๆนี้ที่ผ่านมานะครับทีมวิจัย จากสถาบัน MIT Massachusetts Institute Technology นี่ที่สหรัฐอเมริกา เขาได้ค้นพบโมเลกุลขนาดใหญ่ครับที่มีคาร์บอนโดยโมเลกุลเหล่านี้นะครับ อาศัยอยู่ในกลุ่มก๊าซไม่ได้อยู่ในน้ำแข็งด้วยนะอยู่ในกลุ่มก๊าซและฝุ่นที่อยู่ในระหว่างดวงดาวที่ห่างไกล โอ้โห เป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆโมเลกุลดังกล่าวนี้นะครับเรียกว่าไพรีน ไพรีนเนี่ยมันเป็น Polycyclic Aromatic Hydrocarbon พูดได้ครั้งเดียวนะอย่าให้ทวนซ้ำนะฮะครั้งที่2นี่ไม่เหมือนเดิมละ หรือเราจะเรียกสั้นๆว่า PAH ไอ้คำที่พูดไปทั้งหมดเป็นชุดเมื่อกี้นะ Aromatic Domeda อะไรเนี่ยนะฮะ PAH เข้าใจตรงกันนะโอเคเราเรียกซึ่ง โมเลกุลเหล่านี้มันจะประกอบไปด้วยวงแหวนของอะตอมคาร์บอนครับ ซึ่งคาร์บอนเนี่ยถือเป็นกระดูกสันหลังของสิ่งมีชีวิตบนโลกเราได้ค้นพบว่าโมเลกุลไพรีนที่ประกอบไปด้วยอะตอมคาร์บอนนะฮะสีดำและอะตอมคาร์บอนนะอย่างในรูปนี้นะครับเราได้ค้นพบว่าโมเลกุลไพรีนเนี่ยที่ประกอบไปด้วยอะตอมคาร์บอนในส่วนที่เป็นสีดำแล้วก็อะตอมไฮโดรเจนในส่วนที่เป็นสีขาว เราค้นพบว่ามันมี PAH ขนาดใหญ่จำนวนมากอยู่ในอวกาศ นะฮะ โดยไพรีนขนาดใหญ่ที่สุดที่เราตรวจพบในอวกาศนะครับ มีการจับคู่ของอะตอมสูงถึง26อะตอม ซึ่งในอดีตเราไม่เคยเชื่อว่ามันจะสามารถอยู่รอดในสภาวะที่รุนแรงแบบสุดขั้วบนอวกาศได้แต่ปัจจุบันนี้เราค้นพบ แล้วเราก็สามารถตรวจจับได้แล้วเราก็รู้ได้ว่าโมเลกุลเหล่านี้เดินทางอยู่ในอวกาศได้จริงนะฮะมันจึงทำให้เราย้อนกลับไป นะฮะจากความรู้เดิมเนี่ยตอนที่โลกเราเริ่มก่อตัวเป็นดาวเคราะห์เนี่ยนะฮะหลังจากที่ดาวเคราะห์เราเย็นตัวลง ต้องใช้เวลากี่พันล้านปีกว่าจะเริ่มมี สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขึ้นมา ยุคแรกๆอย่างพวกไซยาโนแบคทีเรีย ใช่ไหมพวกนี้นะกว่าจะมีได้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหมันล่วงเลยมาหลายพันล้านปีมากนะแล้วก็มาเริ่มมีเอาช่วงท้ายๆนี่เองโลกเพิ่งจะมาวิวัฒน์ในช่วงท้ายๆนี้เองนะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะฮะเขาไปค้นพบว่านะครับ เจ้าไพรีนเนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาแล้วในอวกาศเนี่ยมันยากมากที่มันจะสูญสลายหรือว่าโดนทำลายทิ้งไป เขาค้นพบไพรีนจำนวนมากจากดาวเคราะห์น้อยริวกุซึ่งเป็นดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ในระบบสุริยะของเราเองนะครับเขาบอกว่าพวกนี้เนี่ยมันอาจจะพัดหลงติดมากับดาวเคราะห์น้อยจากเมฆออสที่อยู่ในรอบนอกของระบบสุริยะเราเพราะเมฆออสเนี่ยนะฮะมันจะเป็น เมฆที่แบบว่าเป็นฝุ่นแร่ธาตุที่มีความเย็นจัดมากๆอยู่ไกลจากระบบสุริยะมากๆดาวเคราะห์น้อยริวกุก็เลยมีเศษเสี้ยวของพวกไพรีนตัวนี้ติดมาด้วยโมเลกุลที่ทีมนักวิจัย MIT ตรวจพบนะครับ ชื่อว่า one cyanopyrene ชื่อมันเหมือน ไอไซยาโนแบคทีเรียตัวแรกในโลกเราเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันแบบว่าเข้าแก๊ปมากเลยนะ มันคือ one cyanopyrene หรือคุณสมบัติหนึ่งที่เขาเรียกว่าสารติดตามโอ้โหเนี่ยในนักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าสารติดตามพบได้ทั่วไปในอวกาศระหว่างดวงดาวโดยนักวิจัยใช้กล้องโทรทัศน์นะครับของ Green Bank ในเวสต์เวอร์จิเนียเพื่อสังเกตกลุ่มโมเลกุลของดาวพฤหัสหรือ TMC1 ในกลุ่มดาวพฤหัสซึ่งสามารถ ตรวจพบได้เพราะว่าเจ้าโมเลกุล one cyanopyrene ตัวนี้นะครับ มันจะมีคุณสมบัติหนึ่งคือมันปล่อยคลื่นวิทยุขนาดเล็กออกมาจากตัวมันเองได้ด้วย มันก็เลยทำให้กล้องโทรทัศน์เนี่ยนะฮะที่ใช้คลื่นวิทยุควบคู่กันด้วยเนี่ยสามารถตรวจจับคลื่นตัวนี้ได้ พอนักวิทยาศาสตร์ทราบสัดส่วนของเจ้า one cyanopyrene นี้แล้วนะครับเขาก็สามารถกะประมาณปริมาณของไพรีนในกลุ่มเมฆระหว่างดวงดาวแล้วค้นพบว่ามันมีเยอะมากครับ มันมีเยอะมากนะฮะ เป็นไปได้ว่าจุดเริ่มต้นของโลกเรานะฮะโลกเราเนี่ยมีอายุประมาณ 4,500 ล้านปีมาแล้วนะฮะหลังจากที่โลกเริ่มเย็นตัวลงผ่านมาไม่ถึง 1,000 ล้านปีครับแค่ 800 ล้านปีหรือ 3,700 ล้านปีก่อนหน้านี้เขาบอกว่าโมเลกุลซับซ้อนเหล่านี้ได้เดินทางมาถึงโลกแล้วก็มาอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมแล้วก็เริ่มก่อตัวเป็นสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ 3,700 ล้านปีที่ผ่านมา อันนี้เนี่ยพลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยของการเรียนรู้และการศึกษาว่า โอ้โหได้สองเรื่องเลยนะเรามาจากไหนเราเกิดขึ้นที่นี่เหรอเราวิวัฒน์อยู่ที่นี่เหรอแสดงว่าเราไม่ได้มาวิวัฒน์มาจากที่นี่แล้วครับเรามาจากที่อื่น แล้วเรามาจากไหนก็ไม่รู้เราอาจจะมาจากไกลกว่าระบบสุริยะของเราเราอาจจะมาจากไกลกว่ากาแล็กซี่ของเราหรือเอาอาจจะมาจากที่อื่นก็ได้ เสร็จแล้วเราก็มาอยู่ที่ดาวดวงนี้แล้วเราก็มาวิวัฒน์ต่อที่ดาวดวงนี้ตั้งแต่ 3,700 ล้านปีก่อน โอ้โหสุดยอดนะเพราะชื่อมันคล้องจองกันมากไซยาโนไพรีน นะฮะการค้นพบนี้ยังเชื่อมโยงการค้นพบที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือโมเลกุลไครัลโอ้โหอันนี้ผม เรียนไม่ทันละ โมเลกุลไครัลตัวแรกในสสารระหว่างดวงดาวก็คือโพรพิลีนออกไซด์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจักรสำคัญอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวก่อให้เกิดมีสิ่งมีชีวิตบนพื้นผิวโลกในยุคแรกได้ด้วยซึ่งตัวนี้จะต้องทำการวิจัยในลำดับถัดไปโอ้โหบทความนี้นะครับเขียนโดยอาจารย์อาวุโสกิติมศักดิ์คณะฟิสิกส์ของมหาวิทยาลัย UNSW ซิดนีย์ชื่อคุณมาเรียคันนิงแฮมนะครับ บ่งบอกได้เลยว่าเรารู้เลยว่าเราอ่ะไม่ได้เกิดขึ้นที่นี่ครับเรามาจากที่อื่น ลำดับต่อไปคือเราต้องหาต่อไปว่า เรา มาจากที่ไหน